สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะคะ โอ้ยฝนตกนะคะแม่ๆนะคะ พี่น้องสาดมงนี่จนว่าชื้นเจ๊หมดเลยเนาะค่ะ นะคะคอกชายเพิ่มนะคะ ก็สาดเข้าหมดเลยนะคะเมื่อนี้ ฝนทั้งวันนะคะแม่ๆโอ้เปียกหมดเลย ไปดูชายเพิ่มเฮ็ดหยัง โอ้ยสแลมก็ขาด <laughs> โอ้ยสแลมกันสาดก็ขาดหมดนะคะ มาดูแม่ลูกเพิ่นเฮ็ดหยังกัน เล่น <laughs> เล่นโคลนอีกแล้วนะคะ บรรยากาศฝนตก เด็กน้อย เด็กน้อยอยากเล่นโคลน นี่โอ้โหนะคะ ใช้ขาเตะพ่อได้สูงเทบักหลาคนเก่ง อ่ะแม่ให้เล่นอ่ะ เออเออเออของโปรด อื้ออื้ออื้อคึกคึกคึกคักคิดถึงอยู่ที่พัทยานะคะ ตอนเด็กๆชายเพิ่มเล่นนะคะ เล่นสแลมแบบนี้ อาบน้ำแบบใดสิสะอาดสักเทื่อเอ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 อระวังเตะถูกลูกเด้อแม่ทองคูณ <laughs> ใส่สแลมหายแล้วเออเออเพิ่นสิขึ้นแม่เพิ่นได้นั่น
โอ้ย
<laughs> ฝนตกสปาโคลน ดูแล้วแม่ทองคูณจะชอบนะคะชอบกว่าลูกชายอีกเด้อนะคะพี่น้อง
ถอยมาถอยมาถอย
เดี๋ยวเอาลงน้ำสระไหมฮะนี่เอาลงน้ำสระเลย เออห่าวแห้งอะไรระวังลูกระวังมืน
โอ้โหอะไรเงี้ยโอ้โห
ลื่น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 
ขอบคุณ โอ้ย โอ้ตายแล้ว
ชายเพิ่ม
ก็
แม่เพิ่นหาวแห้งกว่าลูกอีกเด้พ่อ
ว่าแล้ว ฮะคุณ โอ้ มาเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สิไปทางไหนนั่น ฮะ
ไป
สิไปทางไหน
นี่อู้
อาบน้ำบ่แล้วเฮ้ยจะได้เล่นลงน้ำสระเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาหลังขาหลังขาหลัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พ่อกับพ่อพ่อลูกไส้เพิ่นกับพ่อลูกไส้ โอ้โห มื่นเลยพ่อ มื่นเลย <laughs> เจ็บบ่ละหื
สไลเดอร์ โอ้ย มูนี่ปุ้ย หิน
เจ็บบ่ลูกเจ็บบ่เมื่อกี้ดังปุ๊กเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฝนตกนะคะชื่น
ฮ่า
ดินก็ลื่น เออโอ้ย โอ้ แม่กับพ่อแม่ สปาโคลนจังได
โอ้ต่อขากัน ต่อขาลูกดิฮะโอ้ย
เออ อ้าวลูกอ้าว
ฮ่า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 โอ้ต้องพูดฮะ เออ ถามมาเออถามมา
เออ
พูดฮะ
ขัดแม่นว่าลงสระนี่คือสิเอาลงบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ลงไหนเยอะขึ้นมาได้ครับ
อุณหำบอกว่าลงสระนี่เอาลงได้นะคะแต่ว่า
เอ้ย เอา
ขึ้นบ่ได้ห่าวแห้ง
เออ จังสิ
เอาเร็ววันนี้เอาเร็ว
เฮ้ยถอย
เพิ่มรั้วพ่อนะลูกพ่อยังไม่ได้ใส่ลวดน้ำเลย
เดี๋ยวมา เอา เดี๋ยวเอา
จังไดนั่นจังไดนั่น
โอ้ ลง
แม่เพิ่นแห้งกว่าลูกอีก เอ้าขี่จังสันเลยนะพ่อ
ไปซะตัวเนาะ
อะล่ะเอ้ยแม่ยังบ่ทันดอกลูก
เอาค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ไปกินยาก่อนฮะ
นี่นี่นี่ให้เพิ่นตักน้ำนี่ใส่พ่นโตเจ้าของนี่ <laughs> อาบน้ำแล้วก็จะเดินก่อนนะคะเดินสัก กิโล2 กิโลแล้วก็เข้าบ้านนะคะนี่ตักน้ำมันคันแท้หน้านี่พ่อ
ตักเลยแม่มัน ลูกปลาเขา ลูกเขาลงปลาเขา
ไปจังไดลูกสิไปจังไดนี่
เขาจะเดิน
นี่แม่ตักตรงนี้นี่
เดินหน้าไหม
ได้บ่
ลงเขาเลยแล้วเอ้า
<laughs> ลงเขาเลยติไปไปสันไป โอ้ยอาบน้ำจังได
เอากินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อน
อาบให้สะอาด โอ้ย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 จะกันไหน
เอาแม่ไม่ได้ไม่กันถอดมาบอก แม่เดี๋ยวตามดู
เห็นแต่ดากวันนี้ ไปแล้วนะคะ ออกกำลังกาย โอ้ยบงทางเนาะค่ะ ทางก็
เอาเรื่อยๆ
เช็คก็ทาง
เอา
โอ้โอ้ชายเพิ่ม บ่อยากไปได้โพสเฮ็ดจังไดบ่นั่นโอ้เพิ่นเสียนั่น ถาก่อนถาก่อน
เนี่ย
<laughs> โอ้ยลูกชาย โอ้ยงูเขียวออกด้วย ไป ป้าละย่างคนเก่ง ดูนะคะแม่อาบจังไดจังสิอาบงาม ถึงแม่ถึงลูกปานนี้ นะคะเหนื่อยเลย นะคะ เสื้อผ้านะคะแต่ละชุดนะคะแม่ก่อนที่จะซักนะคะ ล้างน้ำเปล่า2 ถึง 3 รอบ
เมื่อคืนนี่แสลมขาดนะครับ ตัวยังแห้งเลยฮะ
เอาสิไปทางไหนล่ะ เฮ้ยเอ้ย อันใดต่ออันใดดอกลูกไส้นี่ ใจเย็นๆชายเพิ่ม ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
เนี่ยเอาไม้เขาทำไมอีกโอ้ โอ้เนี่ยเด็ก เอาไม้ไปทำไม
<laughs> นะ ออกกำลังกายนะคะแม่ๆไปแล้ว โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปพอเดี๋ยวก่อน <laughs> ให้เพิ่นเล่นก่อนให้เพิ่นเล่นจนว่าเพิ่นอิ่มจักหน่อยก่อน เอาแล้วบัดนี้เอาเล่นไป เอา <laughs> นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม นะคะเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวน้องเพิ่มพูนในด้วยค่ะ1ไลค์1แชร์นะคะคือเป็นกำลังใจนะคะ เจอกันไลค์หน้าวิดีโอหน้านะคะ
ดู
สำหรับวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนจ้า
ถอยหลัง
สวัสดีค่ะ